สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ทักทายเด็กๆที่น่ารักของครูออสทุกคนด้วยต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะคะครูออสคนสวยและก็ผู้ช่วยคนเก่งนะคะ พี่หนอนแก้ว
สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ
มาเจอกันวันนี้เป็นวันที่2นะคะ กับหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าดอกไม้แสนสวยนั่นเองค่ะ ซึ่งสาระการเรียนรู้ของวันนี้นะคะครูออสและพี่หนอนแก้วก็จะพาเด็กๆไปรู้จักกับลักษณะแล้วก็สีของดอกไม้กันนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กับพี่หนอนแก้วได้เลยค่ะ
ลักษณะและสีของดอกไม้มีความแตกต่างกันดังนี้ค่ะ
ดอกทานตะวันจะมีกลีบดอกสีเหลือง เกสรตรงกลางจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ดอกไม้ต่อไปคือดอกมะลินั่นเองค่ะ ดอกมะลิจะมีกลิ่นหอม มีสีขาว ส่วนใหญ่เราจะนิยมเก็บดอกมะลิมาร้อยเป็นพวงมาลัยไหว้พระนะคะ ดอกไม้ดอกต่อไปคือดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ ดอกกุหลาบมีหลากหลายสีมากเลย เช่น สีแดง สีขาว สีชมพู สีเหลือง สีส้ม แต่วันนี้คุณครูนำมาคือสีแดงนะคะ ดอกกุหลาบจะมีกลิ่นหอม ลำต้นของดอกกุหลาบก็จะมีหนามแหลมคมด้วยนะคะ เวลาเด็กๆเข้าใกล้หรือเด็กๆไปหยิบจับดอกกุหลาบเด็กๆต้องระวังด้วยนะ ดอกต่อไปคือดอกอะไรคะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตดูซิ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ นี่ก็คือดอกดาวเรืองนั่นเองค่ะ ดอกดาวเรืองจะมีสีเหลือง มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะนิยมนำมาร้อยพวงมาลัยไหว้พระเหมือนกันค่ะ ดอกไม้ดอกต่อไป เด็กๆทราบไหมคะว่าคือดอกอะไร เด็กๆเคยเห็นกันไหมเอ่ย ดอกไม้ชนิดนี้เรียกว่า ดอกรวงผึ้งค่ะ จะมีสีเหลืองนะคะ และตรงกลางก็จะมีเกสรเล็กๆโผล่ออกมาด้วยนะคะ ดอกไม้ดอกต่อไปค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เด็กๆต้องเคยเห็นแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ดอกไม้ชนิดนี้มีชื่อว่า ดอกบัวค่ะ ส่วนใหญ่นิยมนำมาไหว้พระใช่ไหมคะ ดอกบัวก็จะมีหลากหลายสีด้วยกัน เช่น สีแดง สีชมพู สีขาว สีฟ้า สีเหลือง นอกจากจะนำมาไหว้พระแล้ว ยังสามารถปลูกเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะคะ ดอกไม้ดอกต่อไปค่ะ เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ ดอกไม้ชนิดนี้เรียกว่า ดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะ มีหลายสีด้วย มีทั้งสีม่วง สีขาว สีชมพู สีฟ้า แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นสีม่วงใช่ไหมคะ ดอกกล้วยไม้นิยมนำมาไหว้พระเหมือนกันนะคะเด็กๆ ดอกไม้ดอกต่อไปค่ะ เด็กๆทราบกันไหมคะว่าดอกไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร ดอกไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่า ดอกราชพฤกษ์นั่นเองค่ะ ลักษณะจะเป็นช่อ มีสีเหลือง ดอกราชพฤกษ์ยังเป็นดอกไม้ประจำชาติไทยด้วยนะคะ ดอกไม้ดอกต่อไป เป็นดอกพุทธรักษาค่ะเด็กๆ ดอกพุทธรักษาก็จะมีหลายสีนะคะ มีทั้งสีแดง สีส้ม สีเหลือง ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูคือสีเหลืองนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ นิยมปลูกไว้เป็นไม้ประดับค่ะ ดอกไม้ดอกต่อไปคือดอกอะไรคะ นั่นก็คือดอกชบานั่นเองค่ะ ปกติแล้วดอกชบาจะมีกลีบดอก5กลีบ มีก้านเกสรอยู่ตรงกลางดอก1ก้าน ลักษณะของกลีบดอกชบาก็จะมีขนาดใหญ่ค่ะ ดอกชบาก็จะมีหลากหลายสี เช่น สีขาว สีแดง สีแสด สีเหลือง สีชมพู ดอกไม้ดอกต่อไปนั่นก็คือ ดอกเข็มค่ะ ดอกเข็มจะออกดอกเป็นช่อใหญ่นะคะ ในช่อใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยดอกเล็กๆค่ะ ซึ่งในดอกเล็กๆแต่ละดอกนั้นก็จะมีกลีบดอกอยู่ประมาณ 4-5 กลีบด้วยกัน สีสันของดอกเข็มก็มีหลากหลายสีด้วยกันนะคะ เช่น มีสีแดง สีชมพู สีเหลือง ดอกไม้ดอกต่อไปคือดอกเฟื่องฟ้าค่ะเด็กๆ ดอกเฟื่องฟ้าจะออกดอกเป็นกระจุกตามง่ามใบหรือปลายกิ่ง ในหนึ่งดอกจะมีใบดอกอยู่3ใบเชื่อมกันนะคะ ตรงกลางจะมีเกสรเป็นรูปทรงกระบอก ดอกเฟื่องฟ้าก็จะมีหลากหลายสีนะคะ มีทั้งสีชมพู สีส้ม สีเหลือง สีขาว
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของลักษณะและก็สีของดอกไม้นะคะ ซึ่งก็มีความแตกต่างกันออกไปตามแต่ชนิดของดอกไม้นั่นเองนะคะ วันพรุ่งนี้ครูและพี่หนอนแก้วนะคะ จะมาพาเด็กๆไปรู้จักกับประโยชน์ของดอกไม้กันค่ะ ว่าดอกไม้เนี่ยเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างนะคะ เด็กๆต้องรอติดตามกันด้วยนะ วันนี้ครูอ้อยและพี่หนอนแก้วนะคะ ต้องลาเด็กๆไปก่อนนะคะ เรากลับมาพบมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ พี่หนอนแก้วคะลาเด็กๆกันเถอะค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ